โอเค เฮ้ยแม่งเขินอ่ะ แม่งเอ้ยเขินว่ะ ครับวันนี้นะครับผม เด็กชายชานนท์นะฮะวันนี้บอกได้เลยว่าจะมาทำเมนูสุดพิเศษสำหรับTrain to WhatTheFood ซีซั่น2นะฮะผมแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วนะครับเขินด้วย9 ปีนะฮะโอ้โหนี่ครับตอนนั้นอยู่โรงเรียนอุทัยวิทยาคมแล้วกลับมาใส่ก็ยังใส่ไซส์เดิมได้อยู่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเด็กแคะมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผม
อ่ะแล้วพูดถึงหน้าโรงเรียนเราอ่ะมันมีร้านขายสตรีทฟู้ดอะไรอย่างงี้ปะ
ตอนมัธยมอ่ะผมไม่ค่อยได้กินพวกสตรีทฟู้ดเท่าไหร่แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนประถมอ่ะเฮ้ยแม่งเยอะมากวันนี้นะครับก็เลยจะมาทำเมนูนะยอดฮิตที่อยู่ตามหน้าโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นอะไรนะไก่ทอดใช่ไหม
ไส้กรอกแดงกับเกี๊ยวไข่ มันฝรั่งเกลียวทอด โอ้ ผัดมาม่าที่ใส่กะหล่ำแครอทแพนเค้กรูปการ์ตูน
แล้วเมนูสุดท้ายที่ผมจะทำก็คือผมจะรวมทุกเมนูในนี้เอากลับมาถ่ายทอดใหม่ในเป็นปัจจุบันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าไม่เคยทำเหมือนกันไปเฮียแม่งเขินผมเอาทำนายออกได้ป่าวะ ครับผมแล้วก็จะมาเริ่มเมนูแรกนะครับไก่ทอดหน้าโรงเรียนนะขั้นตอนแรกนะเราก็หยิบสันในไก่เนี่ยออกมาก่อนเสร็จปุ๊บเราจะหมักด้วยซีอิ๊วขาวผงกระเทียมประมาณนั้นปาปริก้าอันนี้ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเกลือเล็กน้อยต่อไปนะฮะน้ำตาล สิ่งที่เราขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะที่จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยมันนุ่มง่ายกว่าเดิมนั่นก็คือไข่ไก่ครับผมเอาง่ายๆว่ามันจะช่วยย่อยโปรตีนทำให้เนื้อของเรามันนุ่มเร็วขึ้นถ้าแบบอยากให้นุ่มมากนะถ้าทางบ้านไม่รีบก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งในตู้เย็นแช่ไปได้เลยแต่ถ้าไม่ซีเรียสมากก็ครึ่งชั่วโมงหรือก็15 นาทีอะไรอารมณ์ประมาณนั้นต่อไปนะฮะจะเป็นส่วนของการทำแป้ง โปะโปะ คนไปได้เลยให้แป้งเขาละลายไปเลยนะฮะถ้าอยากให้แป้งเนี่ยมันมีรสชาติสักหน่อยนั่นก็คือซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมเลยปาปริก้า โปะโปะโปะแล้วต่อไปนะฮะผงกระเทียมตัวนี้ จะให้อารมณ์เหมือนแป้ง KFC เลยกลิ่นหอมๆนะฮะ โปะโปะโปะสมมุติว่าเฮ้ยจะดูได้ยังไงว่าแป้งที่เราผสมแล้วมันเหมาะกับการที่จะไปชุบไก่แล้วก็คือดูที่ส้อมเราสมมุติเราคนไปเงี้ยเราตักขึ้นมาเฮ้ยถ้ามันยังเคลือบอยู่อย่างเงี้ยแปลว่ามันได้แล้วเว้ยนะจ๊ะ บ้านไหนนะครับไม่มีไอ้แบบไอ้ไม่มีไม้เสียบอินเตอร์แบบเนี้ยเป็นไม้เสียบลูกชิ้นปกติอะแนะนำว่าให้แช่ด้วยน้ำเปล่าก่อนสักประมาณคืนนึงก็ได้ถ้ามันไม่ชื้นเนี่ยเอาลงไปทอดอะไม้จะไหม้เว้ยเอาไก่ นี่เสียบขึ้นเข้าไปแบบนี้เลยตรงกลางนะครับ เราก็แช่ไว้งี้นะครับผม เอาไก่ลงไปชุบให้ทั่วนั่นเองชุบทั้งไม้ไปได้เลยนะครับผม นี่เลยคลุกเราต้องกดด้วยนะฮะเพื่อให้แป้งเนี่ยมันอัดกันเดี๋ยวลงทอดเลยนะครับฟืบโอ้โห ผู้ชมทางบ้านคงสงสัยว่าเอ้ยจะดูได้ยังไงว่าไก่มันสุกหรือยังครับวิธีการก็คือให้ดูที่ไก่ครับไก่ของเราตอนที่ลงไปทอดตอนแรกมันจมอยู่ใต้น้ำมันใช่ไหมฮะเมื่อมันถูกทอดแล้วเนี่ยน้ำหนักของมันก็ลดลงน้ำของมันก็น้อยลงมันจะลอยขึ้นมา ป้าหน้าโรงเรียนต้องภูมิใจ โอ้โหเมนูแรกเรียบร้อยสวยงาม ขออนุญาตนะฮะถอดแมสนี่มันต้องกินกับน้ำจิ้มไก่ท่วมๆแบบนี้ โอ้โห โคตรดี ดูดิทุกคนไม่แห้งนะเว้ย เฮ้ยแม่งโคตรดี
จานนี้อร่อยจริง
มาเมนูสองกันต้องบอกว่าเป็นเมนูเรียกว่าไฮไลท์ของงานนี้เหมือนกันไส้กรอกหมา หลายคนจะเรียกมันหมาตูดกันใหญ่เลย มันคือไส้กรอกไก่นะครับทุกคนเมนูส่วนตัวอันนี้ชอบมากเป็นเกี๊ยวไข่นกกระทาทอดเรามาเริ่มกันที่ตัวไส้กรอกไก่ก่อนเราจะผ่ามันนะฮะแต่อย่ากรีดจนมันแบบเฮ้ยทะลุลงไปข้างล่างเลยนะมันก็จะผ่าขาดครึ่งนะฮะวิธีการนะครับไม่ให้มันกระเด็นใส่ตัวก็คือใส่กระชอนก่อนแล้วค่อยเอากระชอนจุ่มลงไปแค่นี้จบเลยเราก็วางไว้ให้น้ำมันมันสะเด็ดออกให้หมดแป๊บหนึ่งประมาณนาที2นาทีอะ พอน้ำมันมันสะเด็ดออกหมดเนี่ยเราเอาลงไปจุ่มอีกทีหนึ่งนะฮะ เกี๊ยวไข่นกกระทาทอดเนี่ยจะประกอบไปด้วยประมาณ2ส่วนด้วยกันก็คือไข่นกกระทากับเกี๊ยวผมก็จะ ใช้ไข่ไก่เนี่ย
แผ่นแป้งมันเล็กและมันค้ำกับตัวไข่ผมก็เลยใช้ไข่ไก่เนี่ยยึดให้แป้งเนี่ยมันเกาะกันมากกว่าเดิมขึ้นถ้าใช้น้ำเปล่าเนี่ยมันไม่ค่อยเกาะเดี๋ยวมันก็แตกออกมา
วางไปเลยตรงกลางแบบนี้ทาไข่ลงไปเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งตรงขอบ ง่ายๆแค่นี้เลยนี่ปึ๊บปึ๊บอันนี้สังเกตยังไงว่าเกี๊ยวสุกหรือไม่สุกนะฮะนี้ดูที่สีอย่างเดียวเลยเพราะว่าเกี๊ยวเนี่ยมันเบาอยู่แล้วมันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้เกี๊ยวไข่ทอดนั่นเอง นี่มีพวกไส้กรอกแล้วมีเกี๊ยวทอดแล้วน้ำจิ้มมะขามเปียกจะขาดไปได้ยังไงกันจะประกอบไปด้วยน้ำตาลมะพร้าว เคี่ยวเลยให้น้ำตาลตัวน้ำตาลเนี่ยละลายก่อนให้น้ำปลา อันนี้ขอนอก add on เข้าไปนิดนึงซอสพริกนะฮะจริงๆบางสูตรก็ใส่ด้วยเหมือนกันพริกป่น หลังจากนั้นนะครับใส่ถั่วลิสงป่นลงไปได้เลยอารมณ์ประมาณนี้ นะฮะ ผมขอชิมเกี๊ยวก่อนเพราะผมเชื่อ กรอบยันฟันไส้กรอกแดงนะฮะ จิ้มสักหน่อย นึกถึงสมัยตอนที่เล่นบอลนะฮะแล้วก็ ไอ้มึงไปซื้อลูกชิ้นเกี๊ยวเนี่ยนี่อย่างนี้เลยพอซื้อมาถุงนะกะแดกคนเดียวไม่ไอ้เหี้ยเพื่อนแย่งหมดเลย ปับปับปับมาม่าผัดแบบ มาม่าหน้าโรงเรียนนะเดี๋ยวเราจะมาซอยตัวกระหล่ำกันก่อน ต่อไปก็คือการขูดแนะนำว่าให้ขูดวิธีการก็คืออย่าขูดยาวแบบนี้มันจะได้เป็นเส้นยาวเราก็ขูดตามขนาดที่เราต้องการนั่นเองประมาณนี้เป็นเด็กกินผักน้อยกระเทียมบี้เขาก่อน หลังจากนั้นก็ซอยหน่อย
เครื่องปรุงง่ายๆเลยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยพริกไทยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไม่ใช้เครื่องปรุงแต่ใช้ตัวน้ำมันของเขาได้ก่อนอื่นเลยนะครับใส่น้ำมันร้อนแล้วหลังจากนั้นนะฮะใส่กระเทียมสับลงไปได้เลยผัดให้กระเทียมเนี่ยหอมก่อนนะฮะพอมันเริ่มหอมเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่ตัวหมูสับลงไปพอหมูเริ่มสุกนะฮะปรุงรสเล็กน้อยพอนิดเดียวนะอย่าใส่เยอะใส่ตัวผักลงไปเลย
แค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ
หนึ่งกับยากิโซบะ เมื่อผักสุกแล้วนะฮะหลังจากนั้นเอียงไปฝั่งหนึ่งก่อนเพื่อที่จะตอกไข่ลงไปนะฮะ หลังจากนั้นรอไข่เนี่ยสุกเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยยีมันถ้าสมมุติเรายีไปตอนมันยังไม่สุกเนี่ยโอ้โหมันจะเละแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ก่อนที่จะใส่ตัวเส้นเข้าไปเราจะมาปรุงรสกันก่อนด้วยน้ำมันหอย น้ำตาล พริกป่นเล็กน้อยโอเคหลังจากนั้นนะฮะ ใส่ตัวเส้นลงไปได้เลยง่ายๆเลยแค่นี้ อร่อย เมนูถัดไปก็คือมันฝรั่งเกลียวทอดอันนี้เป็นเมนูของเด็กยุคใหม่แล้วน่าจะเป็นอารมณ์แบบ คนที่เกิดปี 2000 อัพแล้วสมมุติไม่มีไอ้ไม้อินเตอร์แบบนี้นะฮะก็คือใช้ไม้ ตะเกียบได้ใช้พวกไม้เสียบลูกชิ้นนะแต่ต้องขนาดยาวหน่อยอันนี้นะครับไม้ก็เสียบไปปกติแบบนี้ได้เลย กรีดเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแบบเป็นเกลียวอะอย่าหนามากถ้าหนามากเนี่ยมันจะไม่ค่อยกรอบอันนี้ก็คือต้องทำมีดให้มันเอียงแบบนี้หน่อยหนึ่ง หรือนะครับย้อนกลับเข้าไปดูในของคุณนนทนนท์นะครับ Train to WhatTheFood นั่นเอง เขาจะมีอุปกรณ์นั้นอยู่นั่นแหละไอตัวนั้นแหละที่เอาไว้ใช้ทำมันฝรั่งเกลียวได้นะครับผม เฮ้ยเมื่อย ยากกว่าที่คิด นะต่อไปเราก็จะ ราดด้วยน้ำปูนใสสักหน่อยอันนี้จะทำให้เขากรอบขึ้นนะจริงๆควรแช่ไว้เลยขั้นตอนถัดมานะฮะ เราก็จะเตรียมตัวแป้งซุปทอดนั่นเองนั่นก็คือแป้งเก่าที่เอาไว้ชุบไก่ในตอนแรกจำกันได้ไหมเอ่ย เมื่อแช่ปูนใสเสร็จปุ๊บมาครับถึงขั้นตอนการคลุกตัวแป้งแล้วโอเคมา วิธีการสังเกตก็คือเหมือนเดิมมันจะลอยขึ้นแต่เนี่ยมันไม่ลอยขึ้นเพราะว่ามันเสียบไม้อยู่นะฮะในขั้นตอนถัดมานะฮะเดี๋ยวเราจะมาเรียกได้ว่าคลุกผงชีสกันโรยปาปริก้าสักหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันนะฮะชีสเนี่ยหนักๆให้มันดูผู้ดีเข้าไว้ โอ้โห ข้อดีและข้อเสียเนาะของมันฝรั่งเจียวที่กินตามพวกแบบตลาดนะละอันนั้นจะบางใช่ไหมมันก็จะกรอบแต่อันเนี้ยมันหนาหน่อยมันมีเนื้อมันฝรั่งมันก็จะมันๆมีเนื้อมันฝรั่งถามว่าชอบแบบไหน ผมชอบแบบนี้มากกว่านะเมนูที่5นะฮะเพนเค้กส่วนประกอบแรกเลยนะครับ ผงฟูประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแป้งอเนกประสงค์นะครับก็คือเยอะหน่อย ประมาณนี้น้ำตาลนี่แนะนำเป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะครับเพราะว่าเบเกอรี่เนี่ยมันจะมีความละเอียดกว่าน้ำตาลทรายทั่วไปนมสดใส่ประมาณ3/4 คัพนะฮะ ปึ๊บอ่ะ โอเคเลยนี่แบบนี้กำลังดี หนืดๆหน่อยแบ่งตัวแป้งเป็น2โถนะฮะเพื่อที่จะใส่ผงโกโก้ไปให้มันเป็นสีเข้มขึ้น โอเคนะครับแล้วก็เอาตัวส่วนผสมแป้งนี้นะครับใส่ลงไปเลยในขวดบีบนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะเอาตัวเนยเนี่ยทาขอบกระทะสักหน่อย ทาไว้เฉยๆนะฮะอย่าเพิ่งเปิดไฟเดี๋ยวพอเทวาดเป็นลายเสร็จปุ๊บเราค่อยเปิด อ่ะดราก้อนบอลจัดให้ครับผม ได้อยู่ เป็นไงพี่ทรงโงกุลพอได้ เฮ้ยโอ้ก็ชมกันเกินไป ด้านนี้อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูด้านหลังผมกลับปุ๊บทุกคนคิดว่าโงกุลแน่นอน โงกุลเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชมโงกุลบอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่เรียกว่าทำสนุกที่สุด ไร้สาระที่สุดเรากินกับเนยได้นะฮะ ลูกหลานต่างๆเด็กเล็กน่าจะชอบผมว่าเด็กเล็กก็กรี๊ดเลยยิ่งเห็นทรงโงกุลผมเนี่ยกรี๊ดเลยเด็กอะ <laughs> กลัวแล้วในเมนูสุดท้ายนั่นก็คือเมนูที่ยก ทุกอย่างมาเลยอะตั้งแต่แรกอะแต่จะทำเป็นในสไตล์ของผมแล้วก็หน้าตาในสไตล์ของผมนะฮะ
มีปีกไก่ยัดไส้ก็จะยัดไปด้วยพวกไส้กรอกแล้วก็จะเอาไป คลุกเกล็ดขนมปังทอดนะฮะแล้วก็เสิร์ฟกับไอตัวนี่เลยเส้นมาม่านะฮะแล้วก็จะมีพวก Japanese pancake นะครับเสิร์ฟกับตัวมันหวาน
ใช่ครับแล้วก็ในเมนูขนมหวานนะฮะแน่นอนว่ามันฝรั่งใช้เวลาต้มนานไปหน่อยก็เลยฝาก ผู้ปกครองของผมมัมมี่ต้มมันฝรั่งกับนมไว้ก่อนเลยนะฮะโอเคมาก่อนอื่นเลยปีกไก่นะครับจะเป็นใช้ท่อนปีกกลางกับปีกล่างนะฮะแล้วเราก็จะเอามีดควานกระดูกตรงกลางของเขาเนี่ยแล้วก็บิดเกลียวตรงนี้แล้วก็ดึงกระดูกออกมาแล้วก็ยัดไส้เข้าไปนะฮะ โอเคแบบนี้นะครับมันก็จะได้ไส้ตรงกลางแบบนี้เลย เราก็จะยัดไส้เข้าไป เมื่อไก่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือไส้ไก่นะฮะก็จะประกอบไปด้วยวุ้นเส้นไส้กรอกไข่ แล้วก็ผักกะหล่ำปีซอยแล้วก็แครอทซอยโอเคเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวเครื่องต่างๆเนี่ยลงไปผัดได้เลยนะฮะ อารมณ์เหมือนรสชาตินี่เอาให้คล้ายๆก็ไอผัดหน้าโรงเรียนเลยนะฮะแต่ให้เข้มขึ้นมานิดนึงเพราะมันจะเป็นไส้มันจะต้องมีรสชาติหน่อยเครื่องเยอะจัดเลยวันนี้เยอะกว่าตอน EP ใหญ่อีกนะฮะผัดเลยให้เข้ากันนะครับผม ให้ผักสลดเลยออกได้เลยแล้วก็ไปตั้งหม้อนึ่งกันนะครับผม ต่อไปนะฮะเป็นขั้นตอนการยัดไส้ไก่เข้าไป เย็บปากเขานิดนึงนี่ พร้อมนึ่งนะฮะก็จะได้ไก่ปีๆอ้วนๆแบบนี้ น่ารักน่ารักแล้วก็เอาไปนึ่งต้องนึ่งก่อน
ต่อไปทำซอสพะแนงนะฮะใช่ที่จะกินแก้มกับตัวมาม่าผัดเส้นของเรา
ปึ๊บประมาณนี้เคี่ยวให้เขาร้อนๆผมว่าพะแนงมันเข้ากับตัวไก่ทอดได้ดีระหว่างนั้นนะฮะผัดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ตัวพวกน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวได้เลยแต่อย่าใส่เยอะต่อไปก็คือการใส่ครีมตบสุดท้ายมันนวลแบบกลมกล่อมขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวรอซอสมันงวดแป๊บหนึ่งก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยต่อไป เราจะมาทอดตัวไก่กันตัวไก่นะฮะที่เรานึ่งกันไว้นี่ชุบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปคลุกเกล็ดขนมปังต่อแล้วก็เอาไปทอดนะฮะโอเคใส่ไปเลยปุ๊บ มาตอนนี้ไก่เราก็เรียกได้ว่าเหลืองได้ที่แล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นเหมือนไก่อ้วนๆแบบนี้นะข้างในก็ยัดไส้เข้าไว้ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งระหว่างนั้นก็เอาเกี๊ยวเนี่ยลงไปทอดด้วย ลงไปเลยลูกไปต่อไปนะฮะทำอะไรวะเนี่ย อ๋อแพนเค้กง่ายๆเลยก็จะมีแพนเค้กที่เราตีไปตอนแรกกับไข่ขาวที่เราจะตีให้ขึ้นฟูนะฮะในระหว่างนั้นผมก็ต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะครับจะใช้ไข่ขาวจำนวนประมาณ2ฟองนะฮะหลังจากนั้นตีเขากับตัวน้ำมะนาวนะครับให้ตัวเรียกว่าไข่ขาวเนี่ยมันขึ้นฟูเลยหลังจากนั้นนะฮะเราจะมี2ส่วนใช่ไหมก็คือไข่ขาวที่ตีขึ้นฟูแล้วกับตัวแพนเค้กที่เป็นตัวแป้งแพนเค้กเราจะเอา2อย่างนี้มาตะล่อมรวมกันวิธีการตะล่อมก็คือการ นี่ฮะเอาทัพพีหรือช้อนเนี่ยวนเขาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะฮะ ระหว่างนั้นตั้งไฟ อ่อนๆนะครับผม โอเคทาเนยประมาณนี้แพนเค้กนะฮะที่เราตะล่อมเสร็จแล้วลงไปได้เลยพยายามวางฟอร์มของเขาให้เป็น กลมๆทรงสูงอ่ะทิ้งไว้แบบนี้เลยแป๊บหนึ่งให้ด้านก้นของเขาอ่ะแบบเปลี่ยนสีอ่ะแล้วก็ไม่ติดกระทะเราจะได้พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำวิธีการเดียวกันสลับไปสลับมาจนแป้งทั้งสองด้านสุกเท่ากันนะครับแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิม ทำไมถึงต้องปิดฝาก็คือจริงๆอันนี้มันเป็นแพนเค้กทรงสูงใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่ปิดฝาความร้อนมันจะกระจายออกไปหมดมันจะไม่กระจุกตัวและตรงกลางมันจะไม่สุก นั่นคือเหตุผลมาเดี๋ยวเรามาจัดองค์ประกอบกันก่อนเรากินแบบ fine dining คำสองคำพอมาม่าจะไปกินเยอะเดี๋ยวท้องอืดนะฮะ โอ้โห โอเคประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวราดซอสนะครับโอเคต่อไปนะฮะก็คือจานขนมก็คือ Japanese Pancake น้องเข้าไปอย่างนี้ก่อนเลือกด้านที่สวยๆนะครับไว้ข้างบนเราก็ราดซอสลงไปเลยนะฮะ นี่ปึ๊บ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูสุดท้ายเป็นเมนูที่หยิบทุกจานขึ้นมา create ใหม่เอามาปรับแต่งหน้าตาแล้วก็ปรับแต่งรสชาติเขาแล้วก็โอ้โหถึงเวลาการชิมของเรากันแล้ว นะมาหลังจากที่ทำกันทรหดมากกี่ชั่วโมงวะเนี่ยไก่นี่ก็สุกแล้วแน่นอนนะเพราะว่าทั้งนึ่งทั้งทอด นะครับ เข้มข้น ผมกินซอสเยอะไปหน่อย รวมๆก็เข้ากันดีนะเหมือนกินแกงพะแนงไก่ทอดที่มีวุ้นเส้นด้วยแต่จริงๆแล้วที่ผมอยากกินก็คือนี่ <laughs> ให้ดูนะฮะนี่ตรงกลางมันจะเป็นแบบนี้นะ เฮ้ยแม่งของหวานอร่อยอร่อยแบบ ปกติเขาใช้เป็นมันเผามันม่วงกันใช่ไหม หรือว่าเป็นมันญี่ปุ่นเงี้ยเฮ้ยลองใช้มันฝรั่งมันก็หอมอีกแบบนึงแล้วมันก็ยังมีความหวานอยู่เหมือนกินซีแลกอ่ะอันนี้รับประกันว่าอร่อยส่วนอันนี้ก็กลางๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้วแล้วก็เกิดความรู้สึกคิดถึงโรงเรียนตอนมัธยมคิดถึงมหาลัยคิดถึงความเป็น puppy love ประมาณนี้ สามารถเอาเมนูพวกนี้ไปลองทำกินเองได้ที่บ้านนะเพราะว่าช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงที่บอกว่า work from home แล้วก็เรียนออนไลน์กันใช่ไหมก็ลองเอาไปทำดูว่างๆนะสำหรับวันนี้ ผมเชฟชานนท์นะฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับใน WhatTheFood นะเพราะว่าพวกเรากลับมาในซีซั่น2อย่างยิ่งใหญ่กัน แล้วก็อย่าฝากรายการนี้ด้วย Train to What the Food นะฮะซีซั่น2รับรองว่าเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับอาหารต่างๆวนเวียนเข้ามาแน่นอนโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เรียนกะเพรา
<laughs> แม่งนี่มาแต่งตัวอะไรวะเนี่ย